ความจริงในใจ ที่เขาคนนั้นอยากบอกกับคุณมากที่สุด นะคะ ความจริงในใจที่เขาคนนั้นอยากบอกกับคุณมากที่สุด สวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ในประเทศไทย ทวีปเอเชียยุโรปทุกท่านนะคะ ที่มีใจรักการดูดวงดู random ดู pick a card นะคะทุกคน เข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับแม่หมอเนาะวันนี้วันดีนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีเฮงๆปังๆค่ะ ความจริงในใจค่ะ สวัสดีค่ะ ที่เขาอยากบอกคุณนะคะ มากที่สุดนะคะ ในตอนนี้นะคะ random เล่าเรื่องไพ่นะคะ ไพ่ใช้สำหรับนี้นะ ลื่นดีอะถนัดมือดีอะ เป็นการ random นะคะ มันการ random เนี่ยก็อย่างที่บอกว่ามันตรงหรือไม่ตรงใจใครก็ได้นะคะ ทุกคน อย่ามาซีเรียสอย่าไปซีเรียสกับมันนะคะ เพราะเราอะไม่ได้ซีเรียสใช่ไหมชีวิตเราก็ไม่ต้องมีความทุกข์ถูกต้องปะ เราก็จะมีความสุขกับการดู random ดู pick a card โอเค <laughs> ขอเลขตรงๆถู โอเคค่ะ มาจ้ะนะคะ มาคนแชร์ไปค่ะนะคะ แชร์ให้ด้วย ถ้าแชร์ก็ขอบคุณเนาะ สับไพ่และความจริงในใจ โอ้โห The Hermit ขึ้นจ้า ไพ่ใบแรกจ้า ความจริงในใจที่จะบอกเหงาเหลือเกินนะคะ เหมือนตัวเขาเองอะเหงาเนาะ ขออนุญาตขยับขึ้นนิดนึงเนาะ เป็นการ เล่าเรื่องไพ่ไปแล้วก็คุยกันไปด้วยเนาะอ๋อ นะคะ The Hermit คือเป็นไพ่ที่เป็นเหมือนแบบเขาค่อนข้างที่ มีความเงียบเหงาเหาซึม มีความ เรียกว่าอะไรอะ9ไพ่ใบที่9เนี่ยให้1ตัวแล้วกันอะThe Hermit ฤาษีนักพจน์ นักบวช ถ้าเปรียบเสมือนก็เป็นนักบวชบ้านนะคะ อยู่ตามชนบทคนนี้นะ อยู่ในที่สถานที่โล่งๆ นักพจน์นี่ก็แปลว่า นิ่งสงบ อยู่ในถ้ำ อยู่ในอากาศที่หนาวชื้น อยู่ในที่สถานที่โล่งๆ หรือเก็บเงียบเก็บงำในห้องสี่เหลี่ยม แต่โล่งนะ ตัวเขาเหมือนมีอารมณ์ ความเก็บกด ความรู้สึก ต้องการนะคะ ที่อยากจะพูด มีไฟดวงหนึ่งก็คือตะเกียงโคมไฟที่เป็นดาวเดอะสตาร์นี่แหละค่ะ แล้วก็มีไม้เท้าก็คือยันค้ำไว้ นั่นหมายความว่าตัวเขาเนี่ย ค่อนข้างที่จะเหนื่อยและเหงามากๆ เหงาแล้วก็เบื่อ กับสิ่งรอบข้าง บางครั้งก็เบื่อไปเองคนนี้นะ มีความเบื่อหน่าย กับสิ่งที่เจอหรือสิ่งที่เป็นเอง บอกได้เลยว่าเขาอะค่อนข้างที่จะเจอ เกี่ยวกับเรื่องอะไรที่ผ่านมาเยอะมาก แต่เขาอะเพียงแค่ตัวเขาไม่ได้พูด หรือ ฟังดีๆนะ ไม่ได้อธิบายให้กับคุณได้รับทราบ สถานที่โล่งๆเนินๆกว้างๆแบบเนี้ย เขาก็คุณอะจะไกลจากกันก็ได้ ต่างแดนก็ได้นะคะ เขากับคุณนะ อยู่ห่างกัน แต่ใจที่มันมีความสัมพันธ์กัน และเขาเป็นคนที่มีอีโก้และมีกำแพงค่อนข้างหนา มีตำแหน่งหน้าที่ มีวัยวุฒิที่ค่อนข้างสูง บางครั้งก็แก่กว่าคุณก็ได้นะ คนคนนี้นะ หรือจะเด็กกว่าคุณนิดหน่อยก็ balance กันแล้วนะคะ เด็กกว่าก็จะมีนิสัยโตๆนิดนึง เนี่ยคนนี้นะ เอาแต่ใจไหมใช่ เอาแต่ใจความเอาแต่ใจของเขานะ จะเป็นคนที่นิ่งเงียบสงบสยบทุกปัญหา เขาไม่ค่อยจะแสดงความร่าเริงสดใสให้กับใครได้รับทราบหรอก เพราะช่วงนี้ความในใจของเขาหรือสิ่งที่เขาได้รับอะมันค่อนข้างเยอะ บอกได้เลยว่าเขาได้รับปัญหาค่อนข้างเยอะ พอเขาได้รับปัญหาค่อนข้างเยอะแล้วใช่ไหมคะ มันก็มีอะไรที่มันเก็บกดเก็บเงียบความรู้สึกที่มันอยู่ในใจของเขาอะ โอ้อยากที่จะพรรณนา อยากที่จะพูด อยากที่จะอธิบายให้กับคุณได้รับทราบฟัง แต่ว่ามันก็เหมือนแบบจึ้งนึงติดไว้อะไรแบบเนี้ย นี่คือตัวเขานะ เก็บเงียบเก็บงำความรู้สึกนะ ไพ่เนี่ยสับแล้วนะ แล้วก็เกลี่ยให้เห็นเรียบร้อยแล้วนะ นะคะ สับเรียบร้อยแล้วทุกคน ถ้าใครที่ดูตั้งแต่ต้นรายการ The Hermit คือฤาษีนักพจน์นักบวชหรือนัก เขาอะไรอะ คนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบ ถ้าถามว่าเขาใจร้อนไหม ใจร้อน เนี่ยไง ไพ่ประกบ ไพ่ดาบ ธาตุลม เมษ ขออภัย กุมเมถุนตุลนะคะ ก็จะเป็นคนที่ธาตุลมใจร้อน ธาตุลมใจร้อน คิดเยอะ คิดไม่ตกนะคะ หลายเรื่องเหมือนกัน คิดอยู่หลายเรื่อง คิดอยู่ว่าจะต้องทำยังไง จะต้องเป็นยังไงนะคะ ณ บทบาทหน้าที่หรือความสำคัญที่มันเป็นอยู่ณ ปัจจุบันเนี่ย เหมือนตัวเขาก็ค่อนข้างที่จะเหมือนมีสิ่งบางสิ่งบางอย่างอะ คือเขาเรียกว่าอะไรอะ ต้องทำหรือพูดอะไรออกไปไม่ได้อะ มันมีความจริงบางอย่างที่เขาอยากจะพูดให้คุณฟังจัง แต่ไม่เป็นไร ถ้าคุณจะเข้าใจผิดเขาก็เข้าใจผิดไปก่อนนะ เขาขอเคลียร์งานหรือทำงานตรงเนี้ยของเขาให้ ราบรื่นไปก่อน เพราะตัวเขาอะต้องบอกก่อนว่าอยู่กับคนเยอะ อยู่กับผู้ใหญ่เยอะ และอยู่กับสังคมที่มันกว้างๆเยอะมาก ฉะนั้นแน่นอนค่ะ การที่เขาจะอยู่กับผู้ใหญ่อะ มันก็ต้องมีการวางตัวคีบลุก เป็นผู้ใหญ่โตกับเขา ถ้าเป็นลูกน้องเขาก็เป็นลูกน้องชั้นดี ถ้าเป็นเจ้านายก็เป็นเจ้านายชั้นเลิศ เข้าอกเข้าใจเข้าถึงได้ง่าย พูดเวลาเขามีคนคอนแทคหรือพูดอะไรสื่อสาร เขาจะเป็นคนที่เข้าใจง่าย แต่เขาก็มีอารมณ์ความเป็นที่เอาแต่ใจตัวเองเหมือนกัน โดยเฉพาะการเอาแต่ใจตัวเองกับคุณ จะเรียกร้องความสนใจเก่งมาก คนคนนี้นะ <laughs> บอกไปก่อนนะ จะเป็นคนค่อนข้างที่จะเรียกร้องความสนใจ แล้วก็ mindset ของเขาอะ ไม่ใช่ว่าเขาเป็นคน mindset แย่นะ เขาก็เป็นคนที่ mindset ดี แต่ต้องบอกก่อนว่าเขาเจอปัญหามันมาเยอะ ฉะนั้นการที่เขาเจอปัญหาเยอะมันก็ไม่แปลกค่ะที่เขาจะนำปัญหาหรืออุปสรรคตรงนี้มาเป็นข้อคิดในการดำเนินการในการดำเนินชีวิตหรือแม้กระทั่ง ไม่ได้คิดว่า อุปสรรคหรือปัญหานะมันจะทำให้หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ไม่มีความสุขกับตัวเขาเองฉะนั้นแน่นอนค่ะเขาอะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความสุขนั่นแหละค่ะแล้วก็เป็นคนที่ปล่อยวางวางเฉยได้ในบางเรื่องนะคะในบางเรื่องแต่สิ่งที่เขาแบบอยู่ในใจติดติ้งอยู่ในใจคือ Chariot ก็คือการเดินทางการเดินทางการอยากพบนะคะ The Chariot ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่7นะคะไพ่22มันจะมีไพ่2ชุดใช่ไหมไพ่22ใบกับไพ่ธาตุนะคะไพ่ธาตุก็จะมีธาตุลมธาตุดิน ธาตุน้ำธาตุไฟนะคะที่เห็นนี่มีธาตุเดียวขึ้นก่อนนะคะก็ไล่ไปเรื่อยๆเนาะ อ่ะไพ่ Chariot คือไพ่เดินทางค่ะนะคะถ้าคนบางคนนับถือสายมูเนี่ยถ้าเขานับถือสายมูก็เกี่ยวกับพญานาคนะคะเกี่ยวกับรถกับลานะคะ นะคะเขาเชื่อเรื่องสายมูเขาเชื่อเรื่องโชคลางเชื่อเรื่องตัวเลขนะคะโอ้9779หรอ <laughs> ไปแล้วอ่ะอะไรแบบเนี้ย คือเขาเชื่อนะคะเรื่องแล้วเขาก็เป็นอัศวินนะเขาเป็นอัศวินที่สามารถที่จะครองใจใครหลายๆคนมากแต่เขาไม่ อยากที่จะมีคนเยอะอะหรือไม่อยากที่จะมีคนเข้ามาในชีวิตเขาเยอะเพราะเขารู้สึกว่าถึงความวุ่นวายเยอะมาก ตอบได้เลยว่าเขาไม่ได้ต้องการคนที่จะมาเข้าใจเขาหรือว่าอะไรเขาต้องการคนที่ อยู่ข้างๆเขาจริงๆ ก็คือการเข้าใจ คือการเข้าใจคือเขาไม่ได้เรียกร้องคนอื่นเขาเรียกร้องคุณ นะคะการเรียกร้องของเขาก็คือการเงียบ สยบทุกปัญหาจนทำให้คุณหงุดหงิดและรำคาญกับพฤติกรรม หรือนิสัยบางนิสัยของเขา อะไรแบบเนี้ยคุณนิ่งคุณเฉยคุณ ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบ ไม่ได้มีอะไรที่ คือคุณมองว่ามันก็เป็นความน่าเบื่อเหมือนกันเนาะกับการคบกับคนอะไรแบบเนี้ย แต่ความจริงในใจก็คือ Chariot เกิดขึ้นแบบนี้คือเขาอยากมาพบคุณนั่นแหละ แต่ปากหนักปากแข็งเนาะแล้วก็ทำงาน Chariot คือทหารตำรวจข้าราชการในองค์กรใหญ่ติดเจ้านายติดเวรหลายๆอย่างแล้วบวกกับเป็นอินดี้นะความเป็นตัวของตัวเองสูงด้วย ใครไม่สามารถ control ได้จ้านะคะ ใครไม่สามารถ control ได้นะคะฉะนั้นถ้า control เนี่ยก็จะรู้สึกเหนื่อยไปกับเขาเพราะเขาเป็นคนที่คิดสะระตะ แล้วก็เป็นตัวของตัวเองค่อนข้างเยอะ การที่เป็นตัวของตัวเองไม่ใช่เขาจะไม่ดีหรือแย่ไปเลย แต่การที่เขาเป็นตัวของตัวเองก็มันก็แปลว่าตัวเขาอะ ทำอะไรแล้วก็ ไม่ใช่ว่าไม่มีเป้าหมายนะมีเป้าหมายแต่เขาก็จะไม่ฟังคนที่ไม่ได้เก่งกว่าเขาเขาจะฟังเฉพาะคนที่เก่งกว่าเขาจ้ะนะคะฉะนั้นแน่นอนค่ะคนที่เก่งกว่าเขาเขาจะยกย่องเชิดชูหรือฟังคนอื่นนอกจากคุณนะคะ ไพ่มันบอกเลยว่ารวมไปถึงการทำงานด้วยใช่ไหมการทำงานช่วงนี้ก็เป็น King of Cup นะคะ King of Cup ก็หมายความว่าเขาทำงานโดดเด่นมากเจ้านาย รักและเมตตาโยนงานมาทีเดียวเลยตู้มเนี่ยเขาโยนงานมาให้นะเขาโยนงานมาให้แล้วก็ทำงานเพื่อแลกกับเงินใช่ไหม รับผิดชอบเยอะฉะนั้นก็ไม่แปลกหรอกค่ะที่เขาจะไม่ได้เจอคุณหรือเขาจะไม่ได้คอนแทคกับคุณอยู่เรื่อยๆแล้วบวกกับนิสัยใจคอที่เป็นใน part ที่เฮ้ย โลกส่วนตัวเยอะบางทีเยอะเกินไปเข้าถึงยากกำแพงหนาเตอะอันนี้คือตัวเขาแต่จริงๆแล้วในใจเขาครุ่นคิดอยู่หลายสิ่งหลายอย่าง คุณคิดถึงคุณนะคะ เข้าใจใน part ที่คุณเป็น นะคะแล้วก็ พยายามที่จะทำให้มันเกิด เขาเรียกว่าอะไรความสุขทั้งๆที่เขาก็ไม่เคยที่จะเป็นอย่างนี้เลยตัวเขาเองนะตัวเขาเป็นคนที่แปลกอยู่อย่างหนึ่งก็คือ ไม่ชอบอธิบายอะไรแบบเนี้ยให้ใครฟัง เพราะเขารู้สึกว่าเขาจะเหนื่อยกับการอธิบายหรือพูดก็ถึงได้บอกคุณถึงได้รำคาญไงทำตัวเหมือนแบบคน งี่เง่าอะไรอย่างเงี้ยคุณ ก็มี moment part ที่มันเป็นเหมือนแบบทำตัวงี่เง่าเนาะทำไมต้องเป็นอย่างงี้เนาะทำไมไม่โตสักทีแต่คุณรู้ไหมว่าจริงๆแล้วเขาก็เป็นแหมก็มีกำแพงสร้างไว้นั่นแหละบังไว้ ไม่ให้เห็นไม่ให้เห็นไม่เห็นว่าจริงๆแล้วเขาเป็นยังไงกันแน่นะคะเขาก็แค่ประคับประคองความรู้สึก แบบเนี้ยไว้คือประคับประคองคุณไว้ อยากให้มันดีขึ้น อยากให้ความสัมพันธ์มันไปต่อด้วยกันได้ นะคะความอิสระความชัดเจนในใจหรือสิ่งที่มันเป็นหรือสิ่งที่เติมเต็มกันและกันนะคะเป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้กันแหละ แต่ก็มีแค่กำแพงหนาๆบ้างนะคะระยะทางกับการทำงาน นะคะ พูดถามอะไรไม่ตอบหรอกก็จะเหมือนแบบถ้าจะตอบจริงๆก็ต้องให้เหมือนอะไร เหมือนเขารู้สึกสบายใจเขารู้สึกโอเคหรือชัดเจนรู้สึกว่าปลอดภัยถ้วยก็คือมอบความรักค่ะนะคะธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิกนะคะ ชาว ราศีมีนกรกฎพิจิกแล้วก็ดาวอังคารดาวพุธกับดาวศุกร์นะคะเป็นนักขายนักเจรจาค่ะ นะคะค้าขายดีมีกำไรเป็นคนที่มีเจรจาเป็นคนที่พูดจาดี และก็เป็นคนที่ เข้าใจอะในบทบาทหลายๆอย่างนั่นแหละค่ะรวมไปถึง part ถึงคุณด้วยทำไมเขาถึงแบบว่าอยากที่จะเจอคุณอยากที่จะดีลหรือจอยกับคุณเพราะคุณน่ารักค่ะ คุณสดใสมากๆคุณไม่ได้รู้สึกว่าตัวคุณอะ จะมีอะไรที่มันไม่ดีกับตัวเอง คุณเป็นคนดีมากในสายตาเขา แล้วคุณก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเขารู้นะว่าใครอะรักเขาหรือไม่รักเขานะคะ หัวใจที่มันเร่งรีบเนี่ยอยากที่จะมา อยากที่จะมาจังเลยรอคอยนะคะ พบเจอเห็นไหมหกดาบไหม คือ ต้องได้เป็นครอบครัวกันแน่ๆนะคะจะแรนดอมนี่นะ ความจริงในใจที่เขาอยากบอกคือเขาก็ แอบมองคุณไว้เหมือนกัน เข้าใจคุณเหมือนกัน เข้าใจใน part ที่คุณเป็นคนที่ รับปัญหาไว้นะคะ แต่ มันก็มีบางมุมที่บางทีก็ไม่เข้าใจกันในบางเรื่องที่ไม่เข้าใจ อะไรแบบเนี้ย มันก็จะเป็นเหมือนแบบเป็นความรักที่ค่อยๆเป็นค่อยไปนะ ค่อยเป็นค่อยไป ค่อยๆกระเถิบกระเถิบไป นะคะ อีกคนหนึ่งก็ค่อยๆไป อีกคนหนึ่งก็ก้าวดังก้าวแรงเหลือเกิน บางทีเขารู้นะว่าคุณน่ะก็แกล้งเขาทำให้เขาคิดถึงบ้างอะไรบ้าง แต่บอกได้เลยว่าช่วงนี้ค่ะ แม้แต่กระทั่งจะแต่งหน้าทำงานหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ยังไม่กล้าที่จะทำอะไรเลยกระดิกตัวไม่ได้งานมันเยอะรัดตัวไปหมดอ่ะ เนี่ยคือตัวเขานะคะ นี่คือตัวเขาจากแรนดอมนี้ แล้วก็เนี่ย nice นะคะ nice ก็คือการทำงานของเขาเนี่ยเป็นในรูปแบบแบบบางทีก็เป็นรูทีน บางทีก็เป็นพาร์ทไทม์หรือ one stop service ก็คือตัดจบทีเดียว ตรงนั้นเลย ฉะนั้น OT มันก็เยอะนะคะ หรือสิ่งที่เขาทำอยู่ตรงเนี้ย มันเหมือนว่าเขาอะกำลังที่จะทำให้ครอบครัวหรือวางรากฐานไว้กับคุณด้วยนะคะ แต่เพียงแค่ไม่ได้พูด คนเราบางทีไม่ได้พูดเนาะ ก็ไม่ได้แปลว่าเขาผิดนะ ก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะไม่ได้รู้สึกอะไร เขารู้สึกทุกๆอย่างแหละ บางทีก็เขาก็เข้าไปอ่านคอมเมนต์บ้างอะไรบ้าง จากคนอื่นคอมเมนต์ แต่เขาก็เหมือนแบบ โอเค ในเมื่อเดี๋ยวมันผ่านได้ ทุกอย่างมันก็จะผ่านได้ เนี่ยมันเป็นความคิด ที่ดีมากๆนะคะ สำหรับตัวคุณกับตัวเขา เป็นผู้ใหญ่แต่เอาแต่ใจนะ คนนี้นะบอกได้เลยความจริงในใจก็คือเขาต้องการกำลังใจนะคะ ที่เคยได้รับจากคุณ ต้องการกำลังใจเร่งด่วนที่เคยได้รับจากคุณ อยากที่จะมาหาคุณ อยากที่จะมาเสิร์ฟความรักให้กับคุณ อยากที่จะมอบความรักให้กับคุณ อยากที่จะปล่อยวาง อยากที่จะวางเฉย หรืออยากที่จะทำอะไรให้มันมีความสุขแล้วก็แฮปปี้มากกว่านี้นะคะ หลายๆหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นหรือสิ่งที่มันเป็นนะคะ มันมี part แห่งความเป็นจริง part แห่งความสุข part แห่ง คือมันสิ่งที่มันเป็นที่สวยงามมากๆนะคะ เขาจะหยิบจะจับจะทำอะไรอย่างเงี้ย เขาก็นึกถึง นะคะ นึกถึงในมุมที่ เขาอะผ่านตรงนี้มาไม่ได้นะ ถ้าเขาไม่มีคุณ ถูกต้องไหม ถ้าเขาไม่มีคุณเนี่ยเขาจะผ่าน ช่วงจุดนี้ไม่ได้ เพราะคุณเป็นคนที่มีน้ำใจเหลือเกิน ส่งมอบความสุขให้เขาได้เยอะเหลือเกิน คุณเป็นคนใจดี มีน้ำใจ มองอีกมุมหนึ่งของเขาเห็น คุณเห็นถึงความรู้สึกจริงๆของเขา คุณเข้าใจเขา คุณ ไม่ได้แบบเหมือนแบบ อยากจะได้เพียงแค่รูปร่างหน้าตาเงินทองหรือว่าอะไรเงี้ย คุณเข้าใจเขา คุณเป็นผู้ให้ ฉะนั้นแน่นอนค่ะ ความจริงใจคือเขาอยากขอบคุณ อยากพูด อยากขอบคุณให้ดังๆ อยากให้รู้ว่าเขาน่ะรับทราบแล้วนะ รับรู้แล้วนะ และเขาอ่ะก็ จะเปลี่ยนเมนูหรือว่าอะไรเงี้ย อยากให้ไปทำอะไรที่มันเป็นเหมือนแบบมีความสุขร่วมกันนั่นแหละค่ะ แล้วความจริงอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวเขาน่ะ ถึงแม้เขาจะเป็นอย่างนี้นะ เขาก็ family นะ เขาก็รักครอบครัวนะ เขาก็ เอ็นดูนะ เขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนสนใจหรือใส่ใจรายละเอียดนะ ไม่ใช่ว่าเขาเป็นคนที่ไม่ได้รักคนในครอบครัวเลย แต่เขาอาจจะเหมือนทำตัวเหมือนเด็กไหม <chuckles> หรือยังไม่โตมากอะไรประมาณเนี้ย คุณก็จะรู้สึกปวดหัวและเหนื่อยใจนิดนึง มันเป็นเรื่องปกติแหละค่ะนะคะ ยิ่งไปอยู่ในแท็กทีมที่มันเป็นทีม งานที่มันเหมือนกันหรือคนที่มันเหมือนกันเนี่ย โอ้โห ไปกันใหญ่เลย บอกได้เลยว่าความรู้สึกหรือความสัมพันธ์ที่มีอยู่ตรงเนี้ย เป็นความสัมพันธ์ที่ คนสองคนกำลังเปิดใจ คนสองคนกำลังมีใจ หรือคนอีกคนหนึ่งอ่ะ มีความจริงที่ซ่อนไว้ในใจ ที่ไม่ได้อยากจะบอกเปิดเผยให้กับคุณได้รับทราบอย่างแน่นอน เพราะเขารู้ตัวดีนะคะว่าสิ่งที่มันเป็นหรือสิ่งที่เจออยู่ คือ สิ่งที่รอคอยนะคะ มาตลอดนั่นแหละค่ะ แต่ก็ขอเวลานิดนึง ขอเวลานิดนึงว่า เฮ้ย คือ เขาน่ะเป็นคนที่เหมือนเฮ้ย เจอปัญหาไหม กับเรื่องความรักมาน่ะ เขาไม่อยากที่จะให้มันเป็น tower เหมือนเดิมแล้ว เขาอยากที่จะ ให้มีความสุขกว่าเดิมนะคะ ถ้าเป็น tower แบบที่ผ่านมาเหมือนเดิมอะ ความสุขอะ แล้วความสุขมันอยู่ที่ไหนล่ะ ความสุขมันก็ไม่ได้มีชัดเจนนี่ ถ้าปลอมมาใส่กันหรือชอบเพียงแค่หน้าตาอย่ามาดีกว่าอะไรแบบเนี้ย เขาต้องการคนที่เข้าใจจริงๆ แล้วก็เป็นคนที่จะตรงก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นคนที่ ทำงานเก่งอะนะคะ นั่นแหละ แค่นั้นน่ะ มันก็เป็นสิ่งที่ดีมากๆแล้วนะคะ เนี่ยคือสิ่งที่เขาต้องการหรือความจริงที่เขาอยากจะพูดมากเลย อยากลาพักร้อนจังเลย อยากทิ้งเจ้านายแหละ <chuckles> อยากลาพักร้อน อยากทิ้งเจ้านายไปเลย อยากให้วางไว้ตรงนั้นแหละ ฉันจะมาหาแฟนฉันแล้วนะ ฉันรู้สึกหงุดหงิดใจแล้วนะ แล้วฉันรู้สึกว่าแฟนฉันงอนมาฉันมากเลย ฉันจะต้องทำยังไง ฉันต้องทำยังไง ไหนบอก นะคะ ไพ่เล่าเรื่องไป Justice คือคนตรงๆ ระหว่างคุณกับเขานะ ตรงกันทั้งคู่ค่ะ ร้อนทั้งคู่ค่ะนะคะ แล้วก็ Magician ดาวพุธนะคะ เจรจาค้าขายต่างประเทศต่างแดนทำได้นะคะ ในสายอาชีพของคุณนะ ทำได้เลยบูชาพระพิฆเนศยิ่งดีค่ะนะคะ จะทำให้คุณเหมือนเสริมให้คุณ มีโชค เสริมให้คุณมีโชค แล้วก็ มีหลายๆอย่างเหมือนกัน เอาจริงๆอะทั้งคุณกับเขาอะชอบในสิ่งที่มันเป็นเหมือนแบบ โชคลาภเหมือนกันเนี่ย <laughs> วันนี้มันเป็นวันโชคลาภใช่ไหม นะคะเนาะ การที่เขาอะเป็นเหมือนแบบลักษณะผู้ใหญ่ใช่ไหม ก็จะทำให้เขารู้สึกว่าเขาตึงนิดนึงนะคะ เขาตึงนิดนึง เขารู้สึกไม่ได้รีแลกซ์ เหมือนที่ก่อนๆที่คุณเคยเจอมา แต่ว่า เขาเป็น The Emperor เนาะ เขาก็เหมือนต้องดูแลคนเยอะนะคะ ดูแลครอบครัว ดูแลคนเยอะ หรือเป็นตกสภาวะที่นั่งลำบาก หรือเป็น คนที่ต้องดูแลเจ้านายนะคะ แล้วจริงๆอะบางทีเขาอยากจะพูดมากๆเลยในมุมที่เขาอยากพูด แต่บางทีเขาบ่มีโอกาสค่ะ หรือไม่มีโอกาสที่ได้พูดได้อธิบาย The Emperor เป็นไพ่สังฆราชค่ะนะคะ ต้องนิ่งจะดีที่สุดในช่วงนี้ นะคะ อย่าฟาดอย่าฟัน อย่า เป็นงวงเป็นงานะคะ แล้วความ ที่คุณถามว่าคุณจะได้อันนี้ไหม หรือมีสิ่งดีๆเข้ามาไหม มันก็มีสิ่งดีๆเข้ามาในตัวคุณ เพราะคุณมีเทวดาคุ้มครองดี สิ่งหนึ่งที่ต้องรู้เลยว่า ที่ทุกคนต้องเข้าใจว่าคุณมีเทวดาคุ้มครองดี คุณเป็นคนจิตใจดี ฉะนั้นแน่นอนค่ะ คนที่จิตใจดีอะมักจะเจอสิ่งดีๆตอบแทนอยู่เสมอนะ เนี่ยได้รับโชค ได้รับลาภนะคะ แล้วก็ได้รับเหรียญเห็นไหม เขาอยากจะหยิบยื่นเงินให้กับคุณ เขาแน่นอนถ้าไพ่ใบนี้มันเป็นการหยิบยื่นความรักความหวังดีให้กับ คน นะคะ ฉะนั้นแน่นอน อะไรที่มันเป็นความหวังดี หรือ อะไรที่มันทำให้คุณกับเขาอะดีขึ้นก็ต้องเก็บเกี่ยว รักษากันไว้เนาะ เพราะว่าน้อยนะ คนเราจะมาเจอกันมันก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญใช่ไหม มันก็ต้องถูกสร้างขึ้นมา ให้อยู่ด้วยกัน ให้เจอกัน ให้จอยกันอยู่แล้วอะ นะคะ อารมณ์ร้อนกันทั้งคู่ ใจร้อนกันทั้งคู่ ถ้าอยู่ด้วยกันก็ มีบันเทิงอะนะคะ คุณก็เป็นคนพูดตรงนะ เขาก็พูดตรง แต่จะตรงแค่บางเรื่องนะของเขาอะ เขาจะตรงแค่บางเรื่องแล้วเขาก็จะฟังแค่บางเรื่องแค่นั้นเอง ความจริงในใจที่เขาอยากบอกคุณก็คือ เขาก็อยากให้คุณปรับตัวเหมือนกัน ไม่ใช่เขาจะเป็นคนปรับคุณอย่างเดียว แม่ค่ะ ไม่ให้ใคร แล้วก็เหมือนแบบอยากปรับตัวเข้าหาคุณ คุณก็อยากปรับตัวให้ คือไม่อยากให้ใคร เอาง่ายๆสรุปเลยนะ เขาไม่อยากให้ใครเข้าหาคุณอะจริงๆ เพราะคุณเป็นคนที่มีดวงเด่นมากนะคะ เป็นคนที่มีเดแบบ เขาเรียกว่าอะไร เป็นคนที่มี energy ดีมากๆอะ แล้วเขารู้อะ เขาก็ส่องคุณอยู่ตลอด เขารู้ว่าตัวคุณอะจริงๆอะ ถ้าปล่อยไป คุณก็จะเจอคน โอ้ยเยอะ ไม่ได้เจอแค่เขาอย่างเดียว แต่คุณก็ไม่ไป คุณขี้เกียจ คุณเป็นควีนนะ เป็นควีนในใจเขามาก เขาเรียกร้องความสนใจเก่งอะไรเก่งมากๆคนเนี้ย เขาต้องการความสนใจ เขาต้องการการดูแล เขาต้องการคนที่เข้าใจและ support เขาได้จริง นะคะ ความรู้สึกที่มันเป็นแบบนี้ มันก็เป็นความรู้สึกอีก part หนึ่งที่ ที่เขาอยากที่จะแสดงหรือพูดให้คุณได้ฟังมาก ตอนนี้ความเป็นตัวของตัวเองของคุณค่อนข้างสูงมากเหมือนกัน นะคะ แล้วก็ใช้ใจในการดูแล การนิ่งสยบปัญหาทุกอย่างของเขาและคุณ นะคะ คนเราถ้าจะมาอยู่ด้วยกันต้องไปด้วยกันได้ นะคะ ไม่ว่าจะเจอปัญหาอุปสรรคอะไร แล้วก็เชื่อว่าคุณกับเขาก็จะผ่านไปได้เช่นกัน ไม่ว่าจะเจอเรื่องปัญหาดราม่าหรือเรื่องอะไรก็ตาม นะคะ มีคนบางคนหรือมีกลุ่มบางกลุ่มนะคะ อยากที่จะให้คุณกับเขาเลิกกัน แต่มันก็ไม่เลิกอะ มันก็เป็นดวงที่ต้องอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ย เดอะมูนคือความหม่นหมองใจ มันผ่านพ้นไปแล้ว ความหม่นหมองใจมันมีแต่จะทำยังไงอะ กอบกู้ แล้วก็กลับมาชอบมารักกันเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย ปล่อยทิ้งผ่านไป อะไรที่มันลอยไปได้ก็ให้มันลอยไป พัดออกไปนะคะ แล้วก็มันก็จะมีความสุขอย่างสิ่งที่เป็นเอง พลังงานเป็นพลังงานความโชคดีของคุณและเขา ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะ ความจริงในใจก็คือเขาจริงใจกับคุณมากแล้วอยู่แล้วแหละ ตอนเนี้ย เขาต้องการพบเจออีกหนึ่งครั้งหรืออีกหนึ่งรอบ เพื่อที่จะให้เขาปลดปล่อยความรู้สึก ที่ดี เกิดขึ้นค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุข ขอให้เฮงๆปังๆ โชคดีจ้า บ๊ายบายค่ะ